สวัสดีครับผม อื
โอ้ยเรียบร้อย
มรู้หน้าที่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้รู้หน้าที่
สวัสดีครับ
คือตอนนี้เราออกมาซื้อของกินกันเว้ยเล่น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 แต่ทีเนี้ยเราเข้าไปเจอของอย่างหนึ่งที่เราชอบกินกันมากคือทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนครับผม แต่ว่าทำไมเราถึงถ่ายให้ดูมันต้องแปลกจริงๆเว้ยทุเรียน
ทุเรียนแปลกเหรอ ทุเรียนสีแดงเหรอ
ใช่ อะไรทุเรียนแตงโมอะ
<chuckles>
<laughs> บ้าบอบ้าบอหน้าเล่นหน้าเล่นหน้า
เล่นนะ
เราไปเห็นทุเรียนแช่แข็ง
อืม
ทุเรียนเหี้ยทุเรียนแช่แข็ง
เออทุเรียนแช่แข็ง
แล้วเรื่องของเรื่องแม่งไม่ใช่นี่ด้วย มันไม่ใช่ไอติมด้วยนะเขาบอกทุเรียนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนหยิบไม้พี่ดู
อืม แล้วเสือกมีไม้เสียบด้วยนะ นี่
นี่นี่ครับผม ทุเรียนแช่แข็ง
อุ้ย
โป๊กเลย
จริงปะเนี่ยโป๊กเลยเหรอ
โป๊กเลย มันเป็นอย่างนี้เลย
เออ แข็งมาก
เฮียทุเรียนแช่แข็งเว้ยคือกูว่าหลายๆคนก็คงไม่เคยเห็นเหมือนเรานั่นแหละถูกป่ะ
อืมแปลกมันแปลกนะ
เออแม่งแปลกจริง เราลองแกะดูไหม
ได้
ดูว่าเป็นไง
อย่างแรกเลยนะโอ้โห
โอ้ยโคตรเดือดไอ้เหี้ย
คืออยู่กับ อยู่ใกล้คนไม่ชอบทุเรียนไม่ได้เลยอะ
บอกเลยว่าถ้าใครไม่ชอบทุเรียนก็กระจายอ่ะ
คนกินอะเนาะ
โอ้ยเฮ้ยแล้วมันเป็นเหมือนไอติมเลยเว้ยดูดิ
ไม้สวยด้วย
ดูดิอุ้ยไม้สวยเลยนะ ไม้เลื้อยเลยนะ
ไม้เลื้อย เขาให้กิน
แล้ว
กินยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้แต่มันมีวิธีกินของมันละมั้งกูว่านะลองดูเลย
เออ เนี่ยเขามีกินยังไงวะ จับบ้าเหรอคุณ ก็ต้องกินทุเรียนสิ
อะ
คุณไปกินเปลือก เอ้ยไปกินไม้มันทำไม
เอา
โอ้ย
<laughs> กลิ่นแรงปักเลยนะ
อืม กินทุเรียนนะ
กลิ่นตัวกูเนี่ยไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> มันเหมือนไอ้ทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีขายทั่วไปป่ะ
ก็มีแค่ที่เนี่ย วิลล่ามา
เออทุเรียนหมอนทองแช่แข็งอะลองดู
มาแล้ว อาจจะ ตัดเข้าไหม เข้าด้วย ไม้ติม
เดี๋ยวเฮ้ยอามใครเป็นคนคิดวะ
ดีเลยใช่ป่ะ
มากเว้ยแม่งอร่อยแบบ
เออ แต่ไอ้ ไอ้ทุเรียนเนี่ย เวลาใส่ตู้เย็นไว้ก็อร่อยนะ มันได้เย็น
เฮ้ยอามมึงลองดูกูอยากให้มึงลองจริง
ๆ เฮ้ยแม่ง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอร่อยมาก
เออแม่งดีมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยดีแบบเอาตรงนะ reaction ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเวอร์เลยอะ
เขาไม่ได้ให้ตังค์เราด้วยนะเนี่ย
เออคือแม่งดีแบบแล้วคือทุเรียนหมอนทองที่เขาเอามาขายอะเม็ดเล็กเนื้อเยอะแต่ว่าอันนี้มันเท่าไหร่นะร้อย
อืมอืม เออบาทร้อยสามห้าร้อยสามห้าป่ะ
สามเก้า ร้อยสามห้าป่ะร้อยสามห้าต่อถุงแต่มีภูเดียว
ภูอะไรเหรอภูอะไรเหรอ
ภูกระดึงอะ <laughs> ส่งเร็วๆมาก็ได้ครับประมาณนี้แหละ
<chuckles>
<laughs> โอ้โห
Frozen Fruit บริษัทที่ขายนะ ก็เป็นแบบว่าพวกผลไม้แช่แข็ง
อะไรอ่ะ ผลไม้แช่แข็งเหรอแต่ว่าเขาเอาทุเรียนแบบอย่างนี้มาแช่แข็งเลยเหรอ
เออ เจ๋งว่ะ
เหี้ยเจ๋งมากเลยอ่ะถ้าเทียบกับทุเรียนแบบสดๆแบบเป็นไง
ผมชอบอันนี้มากกว่า
เออ
มันแบบ เออ มันอร่อยกว่า
กูชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
แล้วมันไม่ได้กัดยากนะ ต่อให้มันแข็งอะไร มันแบบว่ามันเป็นเนื้อ
เออ
เหมือนกัดแล้วเป็นเนื้อออกมาแล้วมันแบบ
อืมแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยความรู้สึกมันจะเป็นสองความรู้สึกความรู้สึกแรกที่กัดไปอ่ะแม่งเหมือนไอติม
อ่าใช่
แต่พอเคี้ยวจนแบบว่ามันหายเย็นสักแป๊บหนึ่งอ่ะแม่งจะเป็นเนื้อทุเรียน
อืม อืม
เยแค่ซูฮกเลยว่ะอันนี้แม่งสุดจริงใครไม่กินทุเรียนเราก็เสียใจด้วยนะครับผมอย่างตากล้องเราปิดจมูกปิดจมูกอยู่ปิดจมูกปิดจมูกจมูก
เหมือนเราด้วย ปิดจมูกอ๋อ ทางไหนเนี่ยจะแซวทางเต่าก็ไม่ใช่
ทาง ทางจตุรงค์
อ๋อ จะปิด
ทางจตุรงค์ทางไอ้นี่ไงหนังเรื่องแสบสนิทไงเล่นทางจตุรงค์
ปิดจมูกอ๋อ อ๋อเออ
ตีตางตู้ใต้ไม่ต่อใจไม่ตัดตินมอตไต
มึงร้องเพลงกวนตีนกูปะเนี่ย
ผมไม่ได้ตรงติง
<laughs> ปิดจมูกเออใช่ใช่ปิดจมูก
ใช่ปิดปิดจมูกแอดตาตาบาว
<laughs>
อันนี้บอกก่อนว่าเขาไม่ได้โฆษณาเรานะ
ใช่ใช่ไม่ได้ให้ตังค์ไม่ได้ให้อะไร
แต่อร่อยจนต้องชี้เป้าว่ามันอยู่ที่วิลล่ามาร์เก็ต
อืม ใช่
แต่ว่า market อื่นอ่ะเราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ใช่
แต่อยู่ที่เนี่ยแน่นอน
อร่อยบอกต่ออร่อยบอกต่อ
ชัวร์ อร่อยบอกต่อเลยอันนี้ของจริง
ตังตู้ใต้ไม่ต่อไต
ไม่ปลอดใจเหมือนคนตีนกูเหรอพี่ตรงตีนผมก็ตรงตีนเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
<laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ดูละเอียด <laughs> อร่อยวะ มาเป็นเม็ดเลยดิทุเรียนแบบเม็ดเบ้อเลย
มันคือทุเรียนมันคือทุเรียนสดแต่เขาไปแช่แข็งมึงคิดได้ไงวะ
สามารถเพิ่มมูลค่าในตัวทุเรียนได้อีก
อืม
อร่อยเข้าไปอีกคุณคุมแคลอยู่ไหมเหรอ
อ่ะ
คุมแคลอยู่
ไอ้ที่ยอมอ่ะ
<laughs> ยอม
อืมขอครึ่ง
ยอมความอร่อยอ่ะยอมความอร่อยจริง
อืมเพราะถ้าคนกินทุเรียนเขาจะกินแบบว่าหามๆหอมเชียว <laughs> มึงกินหมดแล้ว เหลือแต่เม็ดเอามาให้กูกิน โอ้ยเหี้ยเอ้ย มันเหลือแต่เม็ดเอามาให้กูกินโอ้ยเหี้ย
มีขายที่นี่นะ
ไม่ได้มา
วิลล่ามาร์เก็ต
ไอ้เหี้ยแม่งอร่อยแบบอร่อยเกินสายทุเรียนบอกเลยว่าต้องลอง
ไม่ควรพลาดไม่ว่าคุณจะกินทุเรียนสามพันทุเรียนก้านยาวทุเรียนอะไรมาคุณลองกินนี่ทุเรียนแช่แช่
เออ ทุเรียนแช่แข็ง
แช่แข็ง
ทุเรียนหมอนทองแช่แข็ง
ใช่
เหี้ยอร่อยมากอร่อยบอกต่อว่ะไอ้เหี้ยเขาให้ไม้ฟรีด้วยว่ะ
เอาแล้วทุเรียนอ่ะ
เสียตังค์ดิ ฟรีแค่ไม้
<laughs> ฟรีไม้อ๋อฟรีไม้
ฟรีไม้เฮ้ยอะ
ชุนหัวเยอะเหรอ
อุ้ยของคุณไอ้นี่อยู่ในช่วงไอ้นี่บะหมี่ชุนหัวอยู่ในช่วงขี้แตกบอกต่อ
อ๋อที่แต่บอกต่อ
ใช่ถ้าถ้ากินแล้วขี้แตกก็บอกต่อได้เลยบะหมี่ชุนหัวหน้าโรงพักแปดริ้ว
เออ <laughs> โอ้ละเอียดเลย
เออต้องโฆษณาให้มันอีกก็ดูเด็กด
<laughs>
subscribe ไลค์แชร์เหมือนเดิม
ใช่ครับอร่อยจริง
โคตรดีเลยอร่อยจริง
เผื่อเจออะไรอร่อยก็บอกต่อ
เออเออเออเดี๋ยวเจอกัน
อร่อยบอกต่อ
อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมอี
จ้า
พี นี้สวัสดีครับผมไปละไปละอร่อยจริง
ครับ อร่อยจริง
อร่อยจริง
<laughs> โอ้ทำไม้สวยด้วย อ่า